โอ้โห พอแล้วอือ
น้ำตาลน้ำยำน้ำตาล
เดี๋ยวเราจะ
ก็เหมือนผักบุ้งลอยฟ้าไง
ผักบุ้งลอยฟ้า
เขาเรียกยำมะม่วงลอยฟ้า
คุณแม่ตึงแล้วนะคะ
โอเคแล้วสวดเมนเตนว้า
เยอะเยอะ
ว
เยอะ
เนี่ย
เป็นเป็นวุ้นไง นะโอเคเอ้ยอันนี้ออกนะโอเค
บ้าน
แถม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 วันนี้จะพามากินยำมะม่วงนะคะยำมะม่วงแบบบ้านๆนะเพราะว่าวันนี้เรามาดึกหน่อยนะอะแบบนี้เลยเราจะขูดเส้นสวยๆอารามชามแต่เรามายำกันเลย ขั้นตอนต่อมาซอยหอมนะคะดูจากเขียงก็เขียงพันปีนะคะ ใช้จนรามันขึ้น <laughs> คุณยายก็ซอยไปร้องไห้ไปนะคะปลื้มปิติที่ มีลูกสาวสวยแล้วก็หน้าตาดี คุณยายร้องไห้ใหญ่เลยนะคะปลื้มนะคะที่ลูกสาวน่ารักแล้วก็นิสัยดีนะคะเป็นเด็กดี วันแม่ปีนี้ก็ไม่ขออะไรมากนะจ๊ะขอยืมเงินแม่สองร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า นี่ ขั้นตอนต่อมาโรยข้าวคั่ว เฮ้ยมันต้องข้าวคั่วทีหลังหรือเปล่าวะเออไม่เป็นไรเราทำรับวิธี อันนี้คือยำสูตรบ้านๆนะจ๊ะใส่พริกสองช้อน โอ้โหเออใส่ช้อนเดียวพอแล้วมันเผ็ดขึ้นไป ขั้นตอนต่อมาใส่ผงนัวหนึ่งช้อนพอ ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า ต่อมาน้ำปลาหนึ่งช้อนนะจ๊ะใส่เยอะๆแยะแยะเยอะๆแยะแยะแล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกเข้าได้นะจ๊ะสปอนเซอร์จ้าโอ้โห พอแล้วอือ
น้ำตาลน้ำยำน้ำตาล
เดี๋ยวเราจะ
ถุงไอ้ใสๆอ่ะ ไม่เอา
นี่ต่อมานะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันโดยการยำเยอะมีเต้เยมโอ้โหแม่ยำไปยำมานะคะของหลุดออกหมดแล้วนี่ให้ถึงเครื่องนะคะใครชอบหวานนะคะใส่น้ำตาลนิดหน่อยก็คือแจ่ม เลยโอ้โหหอมมากเลยนะ กินอะไรที่ดีต่อใจนะจ๊ะคุณยายทำไมไม่ออกอ่ะ
ก็มันเป็นวุ้น
โอเคแล้วสวดเมนเตนว้า
เยอะเยอะ
ว
เยอะ
เนี่ย
เป็นเป็นวุ้นไง นะโอเคเอ้ยอันนี้ออกนะโอเค
บ้าน เปื้อนอีกแล้ว โอ้โหวันนี้เรามากินอาหารหรูหราแม่ถือสิสมกับเป็นผู้ดี